โอเคค่ะ มาต่อกันที่ท่า wall leg open นะคะ ก็ท่านี้ทำไม่ยากนะคะ แต่ว่าได้ต้นขาด้านในสุดๆเนาะ วิธีการทำนะคะ ให้เริ่มจากที่เราหา ผนังหรืออะไรก็ได้ให้เรารู้ หรือตู้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เรารู้แนวของขาอย่างเงี้ยค่ะ ว่าจะเหยียดตรงอย่างนี้นะคะ ก็คือให้ขาเหยียดตรงก่อนนี้นะคะ เหยียดตรงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้กางขา ให้กว้างที่สุดเท่าที่หัวเข่าเราไม่งอแบบนี้นะคะ ฟึบ ฟึบ อย่างนี้นะคะ แล้วก็หุบเข้ามา แล้วก็อ้ากว้าง ให้สุดนะคะ ให้ตึงบริเวณช่วงนี้เนาะ แล้วก็หุบเข้ามาแบบนี้นะคะ เวลากางหายใจเข้า เวลาเข้าหายใจออก เวลากางหายใจเข้า หายใจออกแบบนี้นะคะ พยายามเหยียดขาให้ตรงที่สุดเนาะ โค้ชถึงแบบว่าให้ทำกับผนังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เราบังคับขาเราให้ตรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ อันนี้เลเวล1ทำ10 ครั้ง 5 รอบนะคะ เลเวล2ทำ 20 ครั้ง 5 รอบเนาะ โอเค มาเริ่มกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค เซตที่1 พยายามให้หลังแนบติดพื้นไว้ตลอดนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค เซตที่2พักระหว่างเซต15 ถึง 30 วินาทีนะคะ เอาเซตที่3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค เซตที่3 เซตที่4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค เซตสุดท้ายนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ครบนะคะ